เดี๋ยว
เดี๋ยวใส่ ไอ พี ก่อนดี เออ ใครยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมันมันพอเลือกเลือกกลางวันปุ๊บมันก็ขึ้นบอกว่ากดตัว E start game G H อะไรนะ
และ ให้นี่ก่อน ไอ พี เห็นช่องสี่เหลี่ยมด้านบนมุมซ้ายป่ะ
อ๋อเออเห็นเห็นละ
เออ นั่นแหละใส่ ไอ พี เซิร์ฟเร็วๆ ตอนนี้เปิดแล้ว กลัว กลัวผีเป็นนะ
ไอ พี ไอ พี ฮามาชิแกใช่ไหม
อืม
แล้วก็กด connect ต่อ
อืม connect สิพี่ connect แล้วก็กด E
ทำไมไม่ connect ให้วะ
รอสิ รอแป๊บสิพี่ <laughs> รีบไปไหน
รีบเจ
อ่ะเข้าแล้ว
อ๋อโอ้ยตัวตัวอะไรเนี่ย
ไหน
เจเนทับบี้ได้ไงวะ
กด W A S D วิ่งกด
แล้ว
วิ่งกดชิป กด E ก่อน กด E กดยัง
จะขายตอนไหน
มันคงไม่ทันแล้ว อดอัดแล้วล่ะ มันคงไม่ทันแล้วล่ะ
เอาเหรอ <laughs> ได้ไง เดี๋ยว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 
มันก็คงไม่ทันแล้วล่ะ ก็อดอัดไปแล้วล่ะ มันก็คงไม่ทันแล้วล่ะ
ก็ไม่บอกก่อน
โอ้ใครจะบอก
อันใหม่ได้ไหม
โอ้ย มันคงไม่ทันแล้วล่ะพี่ กลัวอะไร โอ้
นั่นที่กลัวมัน
ชิปวิ่งนะไม่มีจำกัดเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเชี่ย มันมาจากไหน
ไปครับ
เดี๋ยว
กดชิปวิ่ง กดชิปวิ่ง วิ่งค้างเลย
วิ่ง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 มันมาจากไหน
บางทีคุณก็วิ่งเร็วเกินไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวอะไรแค่ตัวหมีสีม่วงโห
วิ่งไปทางไหนอะ อ้าวแล้วคุณอยู่ไหน
นี่นะ ด้านหลังเธอนี่
โอ้บักบักบักไหนวะ
โอ้โห ตา
เราไม่เห็นอะเอาเอาเห็นแล้ว
ตา เอาตา
อุ้ยเชี่ย
โอ้เกมนี้ยังขนาดนี้
อะไร
เกมไปไหนสี่นี่คงจะ
นี่มันคืออะไรอ่ะอุ้ยเชี่ย
กรีดลั่นอู้อู้ เออ เก็บอัตราอู้อู้
เว็บเบน โอ้ย
ไปสิพี่รออีกอย่างว่ะ
มาจากไหน มาจากไหน วิ่งแล้ว
เออ ไปเร็วๆโอ้โหมีม่วงแล้วนี่
วิ่งแล้ว
มีม่วง
ฮะ
มีม่วงเห็นปะลองหัน
วิ่งอยู่มี วิ่งหนีที่หมีอ่ะโอ้ยข้างหน้า
ข้างหน้าก็เห็น ข้างหลังก็มี ไปไหนดีเนี่ย
วน วิ่งวนให้มันมึนมึนหัวมันจะได้นั่งพัก
เดี๋ยวเหมือนกลัวเนาะเกม เอ้ย สเตตหมดแล้ววิ่งขาแข็ง
คืออะไร
ขามันแข็ง
อาชิบหาย
อย่าพึ่งดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่งมาเด้อ
มันมันวิ่งวิ่งได้จำกัดปะเนี่ย
ไม่รู้ว่าตอนแรกมาเล่นไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มันสต็อปไว้นิดหนึ่ง
ช่วยกัน อ้าว นี่เราแยกทางแล้วนี่
ตั้งนานแล้วบ่าเพิ่งรู้ตัวเหรอ
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัย
ได้ใหม่ๆบอกเลยดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า หูฟังนี่มันก็ดีไปไหม เออ ตอนนี้เราก็
วิ่ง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 
ระวังเด้
Oh my god ก็ทำไมเห็นอะไรแบบ
อ ไหนวะ
ๆไม่นะ ไม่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 
กลัวอะไรแค่ไอ้มีสีม่วง
อุ๊ย ตกใจเสียงคุณนะ โอ้ อยู่ไหนอะ
ม่วงม่วงจ้าอย่าเพิ่งมาหา
เราเพิ่งเดินออกมาจากทะเล
เออ ตอนนี้เราก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ไอ้ม่วงอย่าเพิ่งออก
โอ้ย
ไอ้ม่วง ขาแข็งหมดเลยเนี่ย
ไม่ ทำไมเราวิ่งได้ไม่จำกัดอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไข่มันบ้ามาตั้งอะไรตรงนี้ โอ้โห อะไร
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ไปอยู่กับคนหมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มาอยู่แล้วเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา
ตรงนี้โล่งอยู่
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวตบเรียงตัว
อย่าเพิ่งมาโผล่เลยตอนนี้นะ
ซับบี้อย่าเพิ่งมานะ
ไม่ ไม่ ไม่
เฮ้ย
ไปแล้ว
มายัง
รู้สึกโล่งมากเลยตรงนี้
โอ้โห อยากหลังนี้
<laughs> เราแยกทางกันนะ
เฮ้ย ไปไม่ได้
เราแยกทางกันบ๊ายบาย
ไปลูกๆอุ้ย มันมาอีกแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้โห
บ๊ายบายเราเราไม่รู้จักกัน
โอ้ อะไร โห เอาตัวรอดเลย
เฮ้ยเราแยกกันมาตั้งนานแล้วนะ
โอ้ ไอ้ม่วงเอ้ย มาเลยนักหนา
แล้วคุณอยู่ไหน
รีบวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งสุดเชฟ สุด สุดเกียร์หมาแล้ว
เราอยู่ตรงนี้มีต้นไม้ล้มอยู่
ต้น มันก็มีหลายต้นเนี่ยที่ล้มเนี่ย
เอาเหรอไม่รู้ มีต้นที่มันต้นไม้มันไม่มีใบเอ้ยมันก็มีทั่วแมปอะ
มันก็มีเยอะไปไหมบางทีต้นไม้ที่เราไม่มีใบเนี่ย ไหนวะต้นไม้ที่ไม่มีใบ
โอ้
นี่เปล่า
คุณอยู่ไหนอะมันมีทั่วแมปปะแก
ตัวแมปเลย แล้วหมีม่วงมันจะมีทั่วแมปไหมนี่
มันมีแต่เดียวเนี่ยทำไมเราไม่เจอของอะไรเลยอะ มันให้หาของใช่ปะ
คัตตาร์ดสิบอัน และเออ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 
ทำไมไม่มีของให้ไปเรื่อยอยู่ตรงภูเขาอะไรก็ไม่รู้
ภูเขาแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นล่ะพี่
ไม่รู้อะเดินมาเรื่อยๆแล้วมันก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จนมุมแล้วเนี่ยเอ้ย ไม่นะ
จนมุม จนมุมว่า
อย่านะ
ไม่นะ
ไม่เอานะ ดีไม่ได้กลางคืน
เฮ้ย โอ้ย มา ต่อต่อต่อ จะมาก็มา
โอ้เดินติดภูเขาทางตัน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ แบบแบบ
มีขาวหรืออะไร
ฮะ ไม่รู้ว่ามันเดินแบบตรงออก
ยู เดี๋ยวนะแป๊บแป๊บ เออ กราฟิกมันก็ดีไปไหมอะ
คงไม่มี stamina หมด วิ่ง
ไหนวะ แล้วไม่เห็นมีเลยเนี่ย
เออคอยระวังหลังนะเนี่ย
แล้วไม่ช่วยกันเลยเนี่ย
คุณอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหน
เดี๋ยวไปหาตรงแม่น้ำ <laughs> เพราะมันมีที่เดียว
ทำไมเมาส์มันต้องเข้ามาในเกมด้วยวะ
ก็ยังไม่รู้นี่ไงเนี่ยปัญหา
โอ้รำคาญอ่ะ
ใครจะตายก่อนกันเรามาดูกัน
อ่าเฮ้ยตายมันเป็นไงอะ
โดนผีม่วงไงคุมตาย
เห็นเห็น
แล้วก็หลุดเกม
ดูเกม มันไม่มีเป็นวิญญาณล่องลอยไปดูเลยอะ
อ้าว มี มีแล้วแต่อย่าให้โดนอีก เพราะโดนขัง
เฮ้ย อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงแม่น้ำอยู่ตรงทะเล
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เราอยู่ตรงทะเล
เดี๋ยวกูตบหัวหลุดเลยต้นไม้ อยู่ตรงศพไอ้เนี่ยสีเหลืองอะอะที่เก็บคัตตาร์ดอะ
<laughs> คุณตกใจอะไร
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
อะ เราจะไปรู้ไหม เดินเดินวนรอบแม่ออกมาแล้ว ตกใจนะว่าวนกลับมาที่เดิม
ยังไม่มา ยังหาได้ยังไง
เออไม่เจอเลย
ชีวิตดับอนาถเนาะ สงสาร
โอ้ยเดินติดต้นไม้
โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยกูเดินกลับก็ได้
ทำไมคุณเจอคุณเจออยู่คนเดียว แล้วไม่เจอเลย
ไอ้ม่วงมาเลยจักหนา
ดีแล้ว ดีแล้ว มันมันมันไปหาแกคนเดียวอะ
คิดถึงมั้งเนี่ย ลงแค่ part เดียวติดใจอะไรกับไอ้ part สอง
วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ <laughs> เฮ้ยตอนนี้รู้สึกอยากเล่นเด็ดเหลี่ยมโอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ตายยังเฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ โอ้ ตกใจมัน ยังไม่ตาย แกตายแล้วเหรอ
ยังยัง
เฮ้ยรู้สึกอยากเล่นเดนเลียม
อืมเดี๋ยวค่อยอัดเดดเรียม
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย อืม
แกมีปะ
ก็ เดี๋ยวสิ ช่วงนี้กิจกรรมมันก็ ตันเปล่าเนี่ย มันก็เยอะ โอ้โห ทางตันก็กลับสิพี่ ใครจะมาอยู่
อยู่ไหนไม่เจอกันแย่งตั้งแต่แยกมา
เขาเรียกว่าเรื่องที่ดี
เราอยู่ภูเขาโคตรใหญ่
โอ้โห
เออ อยู่กับนนท์ไปนะ ไม่ต้องมาหาเรานะ
อย่ามาเยอะแล้ว เจอมาเยอะ
ไม่ต้องมาหาเรานะ อุ้ยทำไมเสียงอะไรวะ
ม่วง
เสียงอะไรวะ
ไม่ม่วง
เออเดี๋ยวนะ
โอ้โห เจอบ้านหลังเดิมก็กลับสิพี่ ใครจะมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรหลอนๆ
ไม่มี มีที่ไหนล่ะ หูฟาด
เราจะไม่หันดิ
มันก็เหมือนเดดเรียมอะ
เฮ้ยเราอยากเล่นเดนเรียมมาก
แต่ก็ไม่มีใครเล่น เพราะมันเป็น เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักก่อน
ฮะ เล่นปะละ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่มันก็เกินสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย พักเลยไหม จบไหม เอาป่ะ
โอเค โอเค คุณอยู่ไหน
อ่ะ
คุณอยู่ไหน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ มา จบกันแป๊บนึง โอ้ยโดนไหมเอาละครับ
เออพอพอละ
ถ้าใครชอบก็กดไลค์ครับ ชอบมากๆกด subscribe ครับ บ๊ายบาย จบ